สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้มาพบกับสองสาววานอนคือเก่าพี่น้องคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือความแซ่บค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้อีหยังสู่พี่น้องกินเที่ยงมาติค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้อัน ก้อยเนื้ออ่าข้อสันหลัง สันหลังหมูค่ะ ตรงข้อมันเนาะ แล้วก็ผักเฮาก็สิมีอัน อ่า หอมแดง แตงกวาปาปริกาแล้วก็ อ่าแรดีชผักแพรวพี่น้องผักโหระพามามากินน้ำสาววานอนว่าอือหือ อือหือ ทึกหรอ เบิ่งดูพี่น้อง อืม เผ็ด หอมแดงแก่วัด ผักแพรว อืม พริกหรอ <coughs> นึกข่าวข้างนอก อืม หอมเหลืองไว้ไว้ <coughs> มาเด้อพี่น้อง <coughs> ทั่วโลก กินข้าวของข้าวสาวนอน ฝนตกเย็นพี่น้องอากาศเย็น เขาบอกเย็นหลาย อากาศเปลี่ยนแปลงกับรักษาสุขภาพเด้อพี่น้อง ผักแพรวเข้ากันค่ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบเนาะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจสาวนอนเด้อพี่น้องสาวนอนที่ได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาพี่น้องเบิ่งจังใดก็ขอบคุณมากค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย